ก่อน ขอโทษแบบแถๆสสพลังประชารัฐด่าประชาชนโง่ ยุคลงงบอกแค่แชร์ยังไง นะฮะไหนขอดูหน้าตาพี่เขาชัดๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับพี่เขาชื่อว่าศาสตราศรีปราณสสพลังประชารัฐ นะฮะสสพรรคพลังประชารัฐ เมื่อวานนี้ถึงขนาดยกมือขอโทษพี่น้องประชาชนนะครับ คือจู่ๆเนี่ยนะฮะนี่แกไปถึงสสนะ แกโพสต์ Facebook บอกว่าประชาชนโง่ เราจะตายกันหมด ประชาชนโง่เราจะตายกันหมด ซึ่งแน่นอนครับการโพสต์แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการตอบโต้ ประโยคที่ว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมด นะ ผมเนี่ยนะได้ฟังไม่ว่าจะประโยคไหนเนี่ยผมก็รู้สึกเศร้าใจ ด่าไอ้นี่โง่บ้างด่าไอ้นี่โง่บ้างนะเราก็โง่หรือเปล่าก็ไม่รู้เที่ยวไปด่าคนนั้นคนนี้ว่าโง่เราฉลาดหรือยังไงก็ไม่รู้เที่ยวไปด่าคนนั้นโง่ไอ้นี่ก็มาด่าประชาชนโง่ไอ้นั่นก็ไปด่านายกโง่คือฟังแล้วเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกละเหี่ยใจเอางี้ดีกว่า นะ ผมไม่ชอบให้ใครมาด่าผมว่าโง่นะนี่ผมพูดจริงๆด่าผมอ้วนด่าผมพูดมากวิจารณ์ข่าวไม่ดีใช้คำพูดไม่เพราะผมว่าโอเคนะแต่ถ้าใครมาด่าผมว่าโง่เนี่ย ผมว่ามึงก็ไม่ได้ฉลาดกว่ากูหรอกเอาจริง นะทำไมต้องมีสิทธิ์ไปดูถูกคนอื่นด้วยอันนี้ให้หลักไว้ก่อนทีนี้มาดูตัวสสศาสตราบ้างอันนี้หนักไง อันนี้ไปด่าว่าประชาชนโง่นะทัวร์ก็ลงที่ Facebook ล่าสุดเนี่ยนักข่าวไปตามตัวเจอนะฮะเจ้าตัวก็ยกมือขอโทษแล้วบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนโพสต์ข้อความนี้ แต่เป็นเพียงการนำข้อความชาวเน็ตคนหนึ่งที่ได้โพสต์มาแชร์ต่อเท่านั้น เพื่อสะท้อนให้ประชาชนได้เห็นในมุมมองหลายๆด้านเกี่ยวกับโรคโควิด -19 และผู้ที่โพสต์ข้อความนี้ก็ได้ลบออกไปแล้วแต่ตนเป็นสสซึ่งอยู่ในที่แจ้งทำให้ถูกโจมตีและเข้าใจผิดว่าเป็นผู้โพสต์ ส่วนแคปชั่นที่เขียนว่าประชาชนโง่เราจะตายกันหมดที่ทำให้ประชาชนอ่านแล้วสะเทือนใจและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนั้น ตนก็ไม่ได้เป็นคนพิมพ์ด้วยเป็นการนำมาแชร์ต่อเช่นกัน และหลายคนอาจมองว่าตนเป็นคนนำมาโพสต์แต่ขอยืนยันว่าแค่แชร์ออกมาเท่านั้น ผมอ่านแล้วจะอ้วกคุณผู้ชมครับ คืออย่างเงี้ยอย่างนี้ก็คือหัวหมอละ อย่างนี้พยายามพูดอะไรที่มันพยายามที่จะ ไม่รับผิดชอบแล้ว คุณผู้ชมเล่น Facebook อยู่ใช่ไหมเวลาแชร์เนี่ย เราจะแชร์จากเพจจากอะไรเนี่ยเพจนั้น มันก็จะติดมาด้วย คุณผู้ชมพอจำได้นะฮะลองเล่น Facebook ดู แต่ลักษณะของศาสตราเนี่ยคือเขาไปก๊อปมานะ พอเขาก๊อปมาปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็เอาข้อความและภาพที่เขาก๊อปเนี่ยนะครับ นะ เขาก็เอาข้อความ เดี๋ยวก็แป๊บนะคุณผู้ชมครับทีมงานเช็คหน่อยนะครับว่าสดหลุดหรือเปล่าหรือยังอยู่ดีอยู่ นะเขาก็เอาข้อความและภาพเนี่ยของคนอื่นมาโพสต์ที่หน้าเฟซหน้าเพจของเขา พอคนเข้าไปเห็นก็เลยไปถล่ม โทษนะครับคุณศาสตราแบบนี้เขาเรียกว่าก๊อปปี้ซะด้วยซ้ำไป ก๊อปปี้เอาโพสต์ของคนอื่นมาลงในโพสต์ของตัวเอง แล้วก็เขียนเครดิตในด้านล่าง บ้านผมเขาเรียกว่าโพสต์ครับ ไม่ได้เรียกว่าแชร์ แต่ถึงจะโพสต์ถึงจะแชร์คุณศาสตราคุณต้องสำนึกนิดนึงว่าคุณเป็นสสมาจาก คะแนนประชาชน วันหนึ่งคุณต้องการคะแนนประชาชนคุณก็บอกว่าประชาชนฉลาดใช่ไหม วันหนึ่งคุณไม่พอใจประชาชนหลังประชาชนเขาเลือกตั้งคุณมาแล้วคุณก็บอกเขาโง่ใช่ไหม นะ คนแบบนี้เนี่ย เรียกว่าอะไร และถึงขนาดจะขอโทษเนี่ยนะครับก็ยังบอกว่าเป็นแค่การแชร์ไม่ได้เป็นการโพสต์ แต่ประการใด ฟังดูมันก็แปลกๆนะครับถ้าจะขอโทษก็พูดให้มันสุดไปเลย ผมขอโทษครับผมขาดสติ ผมไม่น่าทำแบบนั้นเลยผมขอปรับปรุงตัวจบเท่หล่อไปต่อได้ แต่นี่ยังมาอ้างว่าไม่ได้โพสต์แค่แชร์เพื่อ มันสะท้อนให้เห็นว่าจริงใจหรือเปล่าเนี่ยที่ขอโทษเนี่ยท่านยังพูดแบบนี้อยู่ นะ